สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม LISREL เวอร์ชัน12.4 ในเนื้อหาสถิติตัวอื่นๆในโปรแกรม LISREL นะครับ แม้ว่าโปรแกรม LISREL เองนะ จะถูก มองว่าเป็นโปรแกรมสำหรับการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างหรือ SEM นะครับ แต่ว่าในโปรแกรม LISREL เองก็มีสถิติตัวอื่นๆด้วยนะครับ ที่ทำให้ ผู้ใช้นะครับหลายๆคนไม่รู้ว่ามันวิเคราะห์สถิติตัวอื่นได้ด้วยนะฮะ <laughs> เรามาดูกันนะครับ สำหรับตัว LISREL นะครับ เมื่อเราเปิดข้อมูลแล้วนะครับ จะเห็นว่า มันมีบางตัวที่เราไม่ได้ใช้นะ ผมก็จะไป จัดการเอาออกก่อนดีกว่านะ ไปที่ Data นะครับ Delete Variable นะครับ เอาตัวไหนดีนะครับ ตัวตั้งแต่ นะครับ ไอ ตัวนี้นะครับ ไปจนถึงตัวนี้ลบออกนะครับ ช่วงที่ ตัวนี้นะครับ มันไม่เรียงกันนะ มันไม่เรียงกัน เอาทีละตัวแล้วกันนะครับ มันไม่ได้เรียงกันนะ มันไม่ได้เรียงกัน โอกาสผิดพลาดได้สูงมาก นะผมเอาทีละตัวแล้วกันนะครับ ทีละตัวก็คืออะไรครับ ID ไม่เอา ID ไม่เอาออก ตัวที่จะออกก็คือมี M นะครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย โอเค M2 ก็ออก คือพอจะเอาออกหลายๆตัวนะครับ อีกการจัดเรียงมัน ไม่ได้เรียงตาม มันน่าจะเรียงตามอักษรหรือเปล่านะครับ เรียงตามอักษร นะครับ จู M นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย โอเคนะครับ อันนี้เก็บไว้นะครับ เผื่อที่จะได้วิเคราะห์ตัวอื่น ทีนี้มาดูนะครับ ผมก็เซฟก่อน ทีนี้มาดู statistic นะครับ ก็จะมี data screening นะครับ input missing value ก็คือเติมข้อมูลที่เป็น missing นะครับ ตัว normal score นะครับ มีอะไรนะ มี factor analysis นะครับ factor analysis อันนี้นะครับ ก็คือ factor analysis แบบดั้งเดิมนะครับ exploratory factor analysis นะครับ เรามาเติม exploratory factor analysis ภายหลังนะ แต่เดิมก็คือ factor analysis นั่นแหละนะครับ ก็คือมีไว้เพื่อสำรวจข้อมูลนะครับ จัดกลุ่มยุบมิติข้อมูลให้เล็กลงนะครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์ของ LISREL เองเนี่ยยังมีจำแนกที่เป็น ordinal value นะครับ ก็คือพวกที่เป็นคำถามที่เป็นทัศนคติเจตคตินะครับ เป็น Likert scale หรือเป็น ranking scale พวกนี้นะครับคำถามส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นการวิเคราะห์จึงมี EFA เฉพาะนะครับ เขาแยกนะ อันนี้อาจจะน่าจะเป็นค่าต่อเนื่องนะ continuous นะครับข้อมูลมีลักษณะเป็น continuous ตัวนี้เป็นลักษณะข้อมูลที่เป็น ordinal นะครับเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้อง อันนี้ PCA นะครับ ก็ principal เป็นการจำแนกนะ sensor regression นะ sensor regression ก็คือเป็น sensor ที่ยกตัวอย่างเช่นนะครับคะแนนสอบอย่างเงี้ยครับ คะแนนสอบการอ่านชั่วโมงของการอ่านหนังสือกับคะแนนสอบนะครับถ้าเราพบว่านะอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นคะแนนสอบเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เซนเซอร์ของมันก็คือว่าคะแนนสอบจะไม่เกิน100คะแนนอย่างเงี้ยครับ คะแนนเต็ม100อะครับ ต่อให้อ่านยังไงก็ไม่เกิน100 <laughs> หรืออีกตัวหนึ่งครับก็คือความเร็วของรถยนต์นะครับ ความเร็วของรถยนต์นะครับถ้าเราศึกษาใช่บางคันอาจจะวิ่งเกินนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะนะครับวิ่งไม่เกินตามกฎหมายกำหนดนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ แน่นอนมีบางคนก็วิ่งเกินระยะกฎหมายกำหนดแล้วก็นะครับ ก็ถือว่าเป็นผิดกฎหมาย แต่คนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีการขับรถตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ sensor regression หรือจะอธิบายง่ายๆ ก็คือว่าคะแนนสอบอะครับ อย่างเช่นคะแนนสอบของ TOEFL คะแนนสอบของที่มีคะแนนสูงสุดอะครับถ้าเราอ่านหนังสือเยอะๆ คะแนนก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าจะเพิ่มยังไงก็ไม่เกินที่กำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้เรียกว่า sensor regression นะไม่สามารถใช้ regression ปกติได้นะ OLS ได้ logistic ก็มีตัวแปรตามเป็น 0 กับ 1 นะ binary นะ Probit เนี่ยก็คล้ายๆกับ logistic นะ แต่ว่าการวิเคราะห์มันต่างกันตรงที่อะไรครับ ตัว probit นั้นนะครับอาจจะมีฟังก์ชันในการคำนวณอีกแบบหนึ่ง ส่วน logistic ก็มีนะครับมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับ regression ก็คือ regression ปกติ two step least square นะ S2S LS two step least square ก็คือการวิเคราะห์ regression 2 ครั้งนะครับก็คือเพื่อที่จะ เป็นการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ อันนี้คือ GLM นะครับ แล้วก็ multi level analysis นะครับ ที่จริงตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อันนี้ multi level นะครับ อันนี้ multi level analysis นะครับ มี 2 อยู่ตำแหน่งนะครับแล้วค่อยว่ากัน อันนี้ bootstrapping แล้วก็ output อื่นๆนะครับ เรามาลองรันที่ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ regression นะครับ regression นั้นนะครับ ถ้าเรารันนะครับตัว เมื่อกี้นะครับ เรารันน้ำหนักนะครับ เราเซตเป็น ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะรันแบบค่าต่อเนื่องนะครับ ให้โปรแกรมมันมองว่าเป็นค่าต่อเนื่องทั้งหมด ต้องมา define variable ก่อน เพราะไม่งั้นมันจะใช้การ ระบุตำแหน่งนะครับ ตัวนี้คือผมให้เป็น continuous ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอบโอเค แล้วก็ save ไปนะครับ ทีนี้ผมจะ run regression คือ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ interaction อย่างเงี้ยนะครับ interaction เนี่ยนะครับ ตัวแปรกลุ่มกับค่าต่อเนื่องเนี่ยเอามาคูณกันได้ไหม นะ บางคนก็บอกว่าไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ interaction เนี่ยนะครับเป็นการ คูณกันระหว่าง 2 ตัวแปร ถ้าตัวแปรเป็นตัวแปรกลุ่มล่ะคูณได้ไหมนะครับ บางคนก็มองว่าไม่ได้นะครับ มันควรจะเป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องกับต่อตัวแปรค่าต่อเนื่อง อย่างเช่นเพศกับส่วนสูงนะครับ แต่มันมี meaning ของมันนะครับ มันมี meaning ของมันหรือมีความหมายของมัน เราก็มาดูก่อนนะครับ เรารันด้วย regression ธรรมดานะครับ น้ำหนักนะครับ เพศ แล้วก็ส่วนสูงนะครับ ผมจะเอาตัวนี้แล้วก็นะครับ กดรันปกติ ที่จริงมันมี weight case ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่อง weight case ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น screen data อันนี้ได้ละนะครับ ได้ผล อันนี้คือผล regression นะครับ ปกติก็ sig หมดนะครับ เพศนะครับ อันนี้ผมจะเก็บผลเอาไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมานะครับ เอา interaction ใส่เข้าไป อันนี้เป็นเพศ ส่วนสูงแล้วก็ shape นะครับ ผมจะรันใหม่นะครับ คือ output เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ มันดังนั้นถ้าเราจะเก็บต้องเก็บตัวนี้ไว้นะครับ เพราะรันอีกทีมันก็จะใช้ชื่อตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น data เดียวกัน regression นะครับ แล้วก็น้ำหนัก ส่วนเพศ ส่วนสูง แล้วก็ shape แล้วผมก็เอาตัวแปร interaction ใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ เราก็จะได้ละนะครับ อันนี้คือ interaction นะครับ เพศ sig ส่วนสูง sig shape ก็ sig interaction ก็ sig ครับ นะครับ อันนี้ p value ตัวสุดท้ายนะครับ ทีนี้ค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบนะครับ หมายความว่าไงครับ ตัวนะครับ ผู้ชาย ที่ตัวสูงนะครับ จะมีน้ำหนักลดลง นะครับอันนี้เป็น negative นะ จะมีความหมายว่า เพศชายที่ตัวสูงจะมีน้ำหนักลดลง แต่ถ้าเกิดดูปกตินะ ไม่ดู interaction เนี่ยนะครับผู้ชาย นะครับ มีน้ำหนักนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนกับ มันยังไม่ระบุตัวอะไรนะ เราจะเห็นว่าตัวนี้มันได้ตั้งเท่าไหร่ 173 ใช่ไหมครับ 173 ก็ต้องไปลบค่าตัวนี้นะครับ ค่าที่ได้จะเห็นว่าต่างกันนะครับเห็นไหมครับ ต่างกัน interaction เพราะว่าต้องมาจัดการกับตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนสูงน้ำหนัก shape นะครับ ดังนั้นนะครับในการที่จะวิเคราะห์นะครับ บางครั้งต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะ ถ้ามันเป็นการคำนวณปกติเนี่ยนะครับ ตัวเลขนะครับที่ได้มันจะเป็น อีก ลักษณะหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราใช้ interaction ใน LISREL เนี่ยนะครับอาจจะเหมาะสมหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ ต้องลองเปรียบเทียบกับสถิติตัวอื่นๆดู เพราะว่า ถ้าตัวนี้เราอ่านค่าเนี่ยนะครับผู้ชายเทียบกับผู้หญิง ผู้ชายจะมีน้ำหนักตัวโดยเฉลี่ยมากกว่าเพศหญิงอยู่กัน 9.7 กิโลอันนี้ก็ make sense นะ แต่ตัวนี้นะครับจะไปอ่านร้อยเท่าไหร่ครับ103 173หรอ มันก็ไม่ make sense นะครับ นะไม่ make sense เพราะอะไรครับ มันเยอะเกินไปอ่ะ แล้วตัวนี้เป็น interaction กันนะครับดังนั้นถ้าจะดูก็ต้องไปแทนค่าทั้งสมการนะ จะอ่านแปลผลเฉพาะตัวเดียวไม่ได้นะครับ อ่านแปลผลเฉพาะตัวเดียวไม่ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ความสูงเพิ่มขึ้น1เซนติเมตรน้ำหนักเพิ่มขึ้นจุด85กิโลกรัม นะ shape ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองเพิ่มขึ้น1ระดับน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นประมาณ 10 โลนะครับ อันนี้ make sense อยู่นะครับ แต่ตัวนี้นะฮะจะต้องแทนค่าไปเพราะมันมี interaction แต่ interaction sig นะครับแต่ interaction sig นะครับ ปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของตัวข้อมูลนะครับ ผมจะดึงกลับมาก่อน ทีนี้ผมจะลอง run อีกตัวหนึ่งนะ มันมี โลจิสติกนะครับ โลจิสติกนั้นตัวแปร ต้อง run ด้วยนะครับ ordinary ผมเอาเป็นเพศแล้วกัน ผมเอา shape ครับ shape เป็น ordinal ส่วน covariate นะครับ ผมเอาเป็นตัวนี้ ตัว logistic ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอา 0 กับ 1 นะแต่เดิมถ้าเป็น binary 0 1 นะ แต่ตัวนี้มันเป็น ordinal นะครับ เราก็ลองเอา shape นะครับ 1 2 3 ดู เราก็ลอง run ดู นะครับ นะไม่ได้ <laughs> run ไม่ได้ มี output output อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสินะครับเขาจะ run binary logistic ให้ไหมนะครับ ผม run ใหม่ครับ ผมจะเอาเป็นเพศชายนะ มันได้เฉพาะตัวอะไรครับ ไม่ได้ตัวแปรกลุ่มนะ มันจะต้องเป็น covariate covariate ต้องเป็นค่าต่อเนื่องครับ ผมก็ตอบโอเค run ได้ไหม โอเค เราต้องไป define มันเป็นตัวแปรกลุ่มก่อนนะครับ Define นะครับ male ตัวนี้นะครับ ประเภท ก็เป็น ordinal นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ลองรันใหม่ เมื่อกี้รันไม่ได้เพราะว่า ต้องเซฟก่อน นะครับ ดังนั้นการกำหนดตัวแปรใน LISREL เนี่ยค่อนข้างจะ strict เนี่ยนะครับ เอาแค่นี้นะครับ 2 ตัวนะ น่าจะรันได้แล้วล่ะ ได้แล้วนะครับ น้ำหนักนะครับทำนายเพศได้นะเพศชายนะน้ำหนักทำนายเพศชายได้ ส่วนสูงก็ทำนายได้นะผู้ชายจะตัวสูง นะครับ แล้วก็ผู้หญิง นะครับ น้ำหนักก็มากกว่า ความสูงก็มากกว่านะครับ เอา นะครับ เราเอาน้ำหนักกับ interaction กับส่วนสูงดูนะครับ transform compute นะครับ เป็นนะ weight กับ height นะครับ weight กับ height เท่ากับนะครับ น้ำหนักคูณกับส่วนสูง ตอบโอเค เราลองวิเคราะห์ตัวอะไรครับ โลจิสติกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวแปรตามคือนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะ ไม่ make sense นะ มันไม่สามารถทำนายเพศได้นะ เพียงแต่ว่านะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นตัว y อ่ะ y ต้องเกิดภายหลังนะ แต่เพศมันเกิดก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเปลี่ยน data set นะครับ ผมก็จะใช้ข้อมูลเซตเก่าเนี่ยแหละนะ รันเล่นๆนะครับ รันเล่นๆ เป็นน้ำหนัก กับส่วนสูง มี interaction ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ตอบ run covariate ก็คือ covariance นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย มันจะต้องเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ เราก็รันได้ละ significant ด้วยครับ หมายความว่าคนที่น้ำหนักเพิ่มขึ้น นะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ความเป็นเพศชายจะลดลงนะก็คือผู้หญิงครับ แต่ว่ามันแค่0.01นะ มันต้องดูทั้งหมดในภาพรวมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ สถิติตัวอื่นๆนะครับ แต่ละตัวจะต้องการข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นตอนที่เราดูตัว เนี่ยนะครับ เซนเซอร์เนี่ยนะครับ เซนเซอร์จะต้องมีตัวแปรเซนเซอร์นะครับ เป็นตัวแปรเซนเซอร์ ซึ่งเซนเซอร์อาจจะเป็นขีด ด้านล่างด้านบนนะครับหรือทั้งคู่ก็ได้นะครับเซนเซอร์ก็คือมีขีดจำกัดนะครับก็คือค่าตัวแปร y จะต้องไม่เกิน เซนเซอร์ที่กำหนดยกตัวอย่างเช่นคะแนนสอบจะต้องไม่เกิน100แล้วก็ไม่ต่ำกว่า0อย่างเงี้ย ครับ น้อยสุดคือ0นะครับแต่บางคนอาจจะให้คะแนน น้อยสุดก็คืออาจจะชมเชยไม่ได้เหนือกว่า0ก็มีนะแต่ว่านะครับ เซนเซอร์ regression นั้นนะจะต้องสร้างตัวแปรเฉพาะขึ้นมานะ ส่วนพวก3ตัวเนี่ยนะครับมันก็เป็นการจัดองค์ประกอบนะครับ อันนี้เป็นตัวทดสอบข้อมูลนะครับ ก็นะครับ เป็นการแนะนำสถิติย่อมๆนะครับสำหรับสถิติตัวอื่นๆในการวิเคราะห์แบบจำลองสมการโปรแกรม LISREL นะโปรแกรม LISREL ไม่ได้มีไว้เฉพาะการวิเคราะห์ SEM เท่านั้นยังสามารถวิเคราะห์สถิติตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับแต่ว่าความนิยมอาจจะไม่แพร่หลายเหมือนโปรแกรม CD หรือโปรแกรมสำเร็จรูปอื่นๆนะครับเพราะว่าความโดดเด่นของ LISREL นะอยู่ที่การวิเคราะห์ แบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับที่มีตัวแปรแฝงนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน2ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ